สวัสดีค่ะ มุกวรพงษ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปใส่นอนี่
เอาไปทำงานถึงทำงาน
ตามติดชีวิตมุกวรพงษ์แน่เนาะก็เห็นแต่อยู่หน้าจอ หน้าฉาก ตอนนี้เขาอยู่ใส่ละนี่
นี่ข้างหน้านี่ตึกสยามทาวเวอร์
ฮะ
สยามทาวเวอร์สูงๆนี่คือสยามดิสคัฟเวอรี่
อันนี้คือสยามทาวเวอร์ ฮะ
สยามดิสคัฟเวอรี่
สยามดิสคัฟเวอรี่
ติดกันนะมันจะติดกันอันนี้คือสยามเซ็นเตอร์
อันนี้คือสยามเซ็นเตอร์
อันนี้ที่จอดรถคาร์พาร์ค
อ๋ออันนี้ที่จอดรถ ที่ทำงานของมุกวรพงษ์อยู่ใส่ละ
อยู่ข้างในใต้ดิน
เขาไปทางไหน
ลืมมีหลายตึก
อ๋อเขาไปลืมนี่
พญานาค คาร์พาร์ค
น้ำพุนี่พุซับนี่บ่
ครับต้องรอ
น้ำพุนี่พุซับนี่บ่
พักนึงนะครับเพราะว่าไป
ฮะ
ไอ้รถไฟฟ้า BTS
รถไฟฟ้า BTS อ๋อ ห้างเปิดระย่างตอนนี้
สถานีสยาม เปิดประมาณ 10 โมงใกล้ละ
อ๋อแสดงว่าที่รออยู่นี่คือรอมาห้างก็มีเนาะ
ใกล้จะเปิดแล้ว เปิดแบน
อืม
ที่สำนักงานของวรพงษ์เข้าไปใต้ดินกันอยู่
เออ นี่จะตามมุกวรพงษ์ไปสำนักงานอันนี้นี่นี่อีหยังที่สูงนี่
ได้
นี่ที่สูงนี่คืออย่างนี่
สูงใจ
นี่แหละนี่เออ
ตึกดีกว่า เป็นของพระเทพเพิ่น
อ๋อตึกของสมเด็จพระเทพเนาะคือ
แล้วเพิ่นมารับเสด็จว่าคนมาเอาถวายยังเพิ่นก็สิมาพักที่นี่ล่ะเป็นคล้ายๆว่าที
อ๋อ่
รองรับแขกเพิ่นน่ะ จัดงานนะ
บอกเป็นภาษา
ของประเทศเป็น
อ๋ออันนี้คือ สระยังว่างยังวังสะประทุมเด้อนี่เด้อป้าดคนในไก่ว่างตัวสันเนาะนี่เนาะ
วังสะปทุม ห่างว่างคิดว่างอะไร
นี่เพิ่งคักๆเนาะอันนี้คือสระวังปทุมของสมเด็จพระเทพ
วังสะปทุม
วังสะประทุมนะคะ เคยเห็น สมเด็จพระเทพเพิ่น
เป็นยางเป็นรอบห่างมากอย่างนั้นครับหัวติดกันประตูด้วย
อะ นี่เนาะมีประตูนี่เนาะ
เพิ่นก็ย่างเปิดประตูเพิ่นก็ย่างมานี่นะครับไอ้คนติดตาม 2-3 คนมันกับที่ห่างมาเบิ่งของเพิ่นด้วย
ย่างขึ้นมา
แล้วก็
ภูฟ้า
ผู้ฝ่า
อืม ภูฟ้า
อันนี้เป็นชั้นบี
ฮะ
ชั้นบีชั้นใต้ดิน
ชั้นบีใต้ดิน
เป็นออฟฟิศสำนักงานอยู่ข้างล่างเพราะว่าข้างบนเราก็ให้เขาเช่า
มีสำนักงาน ข้างบนให้เช่าบ่
ให้เขาเช่า มาก็จะมีติดต่อที่รปภ.หน้าเราไม่ได้ติดต่อหรอก
เราไม่ต้องติดต่อใช่ไหม
พอเราย่างเขาไปเลย ย่างไปเลยตามตึกเลย
อันนี้คนที่เขามาเนี่ยส่วนมากก็คือเป็นพนักงานบ่กับญาติพนักงานบ่
มันจะมีบัตรที่แขวนอยู่พนักงาน
อ๋อบัตรแขวนไปอยู่
อันนี้มีที่จอดรถด้วยแล้วก็เป็นออฟฟิศด้วย
มีที่จอดรถอันนี้มุมยังอันนี้นะ
ไอ้น้อง
มุมที่เขาจะบันไดขึ้นนี่อย่างนี้มีต้นไม้อยู่นี่
อ๋อนี่ที่จอดรถนะครับ
ที่พักพนักงานอ๋อ
ออฟฟิศของพนักงานมาเวลาเขาเบรกเขาพัก
พนักงานที่แบบพนักงานขายพนักงานเนี่ยสิมันบอก เขาก็จะมีที่พักตรงนี้
อันนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ข้างในเข้ามาห้องน้ำบางคนไม่รู้จักไง
มีห้องน้ำ
มีทั่วไป
ของพนักงานเพราะทั่วไปบริมาณบอกแต่ว่าตอนที่
ไปอยู่ได้ก็ได้
มีสำนักงานคือกัน อันนี้ที่จอดรถของไผล่ะ
ของพวกกันติดต่ออย่างพวกไอ้ไรดงไรเดอร์มาส่งของ
อ๋อ พวกไลเนอร์พวกหยัง
แมนแมน
เบื้องหลัง
มาส่งของ
แชร์กันล่ะ
ยื่นแหนยื่นหน่อย
แต่เห็นสายระยงระย่างเนาะบ่ได้สวยงามเนาะ
ใช่จริงเขาเก็บ
เออ
ระบบงานระบบต่างๆที่คนล็อกกำลังมองอยู่ข้างล่าง
เออเป็นท่อต่างๆท่ออย่างเนี้ยรู้จักอยู่บ่เนี่ย
ท่อแอร์ท่อไฟ
สีดำท่อแอร์
ท่อแอร์ท่อน้ำเย็นน้ำเย็นท่อแอร์
ท่อน้ำท่อน้ำ
อันนี้ท่อไฟ
ท่ออะไรท่อไฟ
ท่อไฟสีขาวๆ
สีขาวๆนี่
ท่อแดงๆเนี่ยท่อสปริงเกอร์
ท่อสปริงเกอร์
ไอ้ท่อนี่ก็ท่อน้ำสีแดงน้ำ
ท่อน้ำ อ๋อเบื้องหลังของเบื้องหลัง
ดำๆนี่ก็ท่อน้ำทิ้งนะถือว่า
ท่อน้ำทิ้งท่อหยังเนาะ
ที่สำคัญที่ไปอยู่
ทั้งหมด
บ้านเขาปิ้งก่อน
นี่บ่
Security Service Center
อันนี้ถึงแล้วเป็นบ่นี่
ESC เออ
อืม อ่า
แล้ว
ถึงมาแล้วเนาะอ่ะ
เข้ามา
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าดเนาะ <laughs> ค่ะ
ที่ทำงาน
เฮ็ดหยังแน่ล่ะบัดนี้ว่าที่ทำงาน
ทำงานงานแล้วเอกสารนั่นนี่นะ งานเอกสารนั่นนี่ งาน มีโน้ตบุ๊กทำลงก็ไปเห็นงานที่บ้านน้ำบ้าน
อืม
นี่จะเป็นบัตรพนักงาน แปล
อ๋อทำงานบ่บัดนี้
ทำงาน
จะ
ดีอย่าง นี่ก็ดี กาแฟเขาก็ดีกาแฟ มีกาแฟให้กิน
มีอัน เจ้าหน้าที่พนักงานจักคน ที่อยู่ในการของ ESC นี่
มีประมาณ รวมหัวหน้าก็มี9 คนใช่ไหม
ใช่ครับ
มี9 คน
9 คน
เมื่อก่อนกี่คนเพิ่งออกไปแล้วเนาะ
เต็มกำลังก็คือ12 คน
อ๋อ
ตอนนี้ขาดอยู่ ขาดกำลังคนอยู่ยังไม่เต็มกำลัง ขาดอยู่
วันนี้มีงานด่วนอะไรมาหรือยัง
เอกมีไหมยัง
หยกน่าจะไปตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ยังไม่เสร็จยังไม่แล้วยังไม่เรียบร้อย บอกแล้วทำไมแต่เช้านี่คือหมายความว่า
งานของ EC ก็คือ เขาเรียกว่าสโคปงานจริงๆก็อยู่ประมาณว่างานฉุกเฉิน
อืม
เช่นงานพวกท่อน้ำแตกกลิ่นแก๊สรั่วไหล กลิ่นเหม็นไหม้ งาน กระจกแตก ลิฟต์ค้างอะไรประมาณนี้
บอก
ลิฟต์ค้างที่มีคนติดอ่ะ อันนี้เรียกว่างานฉุกเฉิน
งานไหนที่ยากที่สุด
ไองานพวกนี้คือเราต้องไปอยู่หน้างานประมาณ15 นาทีแล้วเรา จะมีโน้ตบุ๊กอันหนึ่งใช้สำหรับเขาเรียกว่าเช็คอินหน้างานแล้วก็แก้ไขปัญหาเบื้องต้นระงับเหตุ
อืม อืม
เช่นท่อน้ำแตกก็ไปปิดวาล์วน้ำนี่กลิ่นเหม็นไหม้ก็ไปหา
อืม อืม
สาเหตุของกลิ่นเกิดจากอะไรอะไรประมาณนี้แล้วก็ระงับเหตุไปแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการ
อืม อืม
ต่อประมาณนี้
อืม
อันนี้คือ scope จริงๆแล้วก็ เป็นศูนย์รวมการแจ้งซ่อมเช่น call center ก็คือเจ้าที่อยู่ข้างบนรับงานมา ก็จะแจ้งมาส่งมาเป็นเอกสารเป็นใบงานมาที่ตรงนี้คือ call center ของ
อืม
ESC
ค่ะ
แล้วก็ประมวลดูว่าเป็นงานของใครไฟฟ้าประปาแอร์หรือว่าเรา
งานหนักๆที่เคยทำที่เคยรับในแผนกนี่นะ มีอย่างแน่
งานหนักๆก็อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับ พวกแก๊สรั่วไหลแก๊สท่อแก๊สแบบรั่วมีกลิ่นแก๊สอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ถนัดหรือว่ายังไง
มัน แต่มันก็หายากแล้วก็ต้องระงับเหตุเพราะกลิ่นแก๊สมันเสี่ยงที่จะเกิดกับประกายไฟ
อืม
ติดไฟแล้วก็เกิดเพลิงไหม้อะไรเงี้ย
ควบคุมยากเนาะ
ควบคุมยากเราต้องไประงับเหตุก่อน
ไม่สามารถตัดต้นกำเนิดได้เนาะ
ปิด แล้วต้องไปปิดวาล์วก่อนแล้วก็หารอยรั่วจุดรอยรั่วแล้วก็มีอย่างท่อน้ำแตกอีกท่อน้ำใหญ่ๆที่เรามาเป็นท่อแบบท่อแอร์ใหญ่ๆกันนะ
อืมอืม
ท่อน้ำแตกแล้วก็ต้องระงับเหตุก็คือก็ปิดวาล์วนั่นแหละ ที่สำคัญก็คือกลิ่นเหม็นไหม้นะอันตรายเพราะว่า
งานประจำที่ได้ทำแบบงานแบบ พื้นฐานที่แบบ มาทุกวันนี่คือ
ปัจจุบันก็คือเขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางการแจ้งซ่อมEngineering Service Center แล้วก็เป็นงานเกี่ยวกับงาน scope งานฉุกเฉิน
อืม
ต่างๆ การแจ้งซ่อมก็คือจะมี เจ้าหน้าที่
นี่น้องกำลังจะไปบ่เนี่ย
อันนี้งานจากได้รับแจ้งงานเขาจะไปตรวจเช็คดู
อ๋อจะไปแล้วมันไปตรวจอะไรคะตอนนี้
ไปดูแอร์เปิดไม่ติดครับ
อ๋อไปดูแอร์เปิดไม่ติดก็คือถ้าไปก็ไปสองคนอย่างน้อย
ไปสองคนก็ไปตรวจเช็คแล้วก็ไฟไม่ติดแอร์ไม่ติดก็คือเหมือนเบื้องต้นก่อนประมาณนี้ว่าแก้ไขได้ไหม
อืม อืม ถ้าไม่ได้ก็ส่ง
มีหน่วยงานอื่นๆที่เขา
มีหน่วยแอร์อีก
มีหน่วยงานหลักๆก็มี ปรับอากาศสุขาภิบาลก็คือพวก เกี่ยวกับน้ำดีน้ำเสียเนาะแก๊สตรงนี้นะสุขาภิบาลแล้วก็ไฟฟ้า
อืม อืมอืม
ไฟฟ้าแล้วก็ โยธา
อื
มันจะมีหน่วยงานหลักรองรับเราอยู่แต่เราก็คือเป็นสรุปงานที่อยู่ที่เราแล้วค่อยแจกจ่ายตามหน่วยงานต่างๆ
ม อ๋อหมายความว่าถ้างานไหนที่เราเกินกำลังเราทำได้นี่ก็คือ ก็แจ้งแผนกอื่น
ใช่มาช่วยดำเนินการต่อไม่จำเป็นต้องจบที่เรา
ๆแสดงว่าที่นี่เนี่ยช่างเยอะ
มี ช่างเยอะ
ช่างเยอะเนาะเพราะว่า
ช่างเยอะเป็นร้อยแหละเป็นร้อย
เหมือนเราเนี่ยเป็นลูกค้าเนี่ยเราจะมองเห็นแค่
อืม
ภาพอันสวยงาม
ใช่ใช่
เนาะภาพอันสวยงามไม่รู้ว่าไฟเป็นยังไงน้ำยังไงนี่ก็คือต้องมีช่างประมาณกี่ร้อยช่างเนี่ย
เป็นร้อยกว่าคน แต่อยู่สี่ตึกนะมีตึกสยามคาร์พาร์คสยามเซ็นเตอร์สยามทาวเวอร์และสยามดิสนี่ร้อยกว่าคน
รวม ร้อยกว่าคน
ทุกระบบ
ทุกระบบนี่ประมาณร้อยกว่าคน
แล้วมีคนอยู่ สำรองอยู่หน้างานตลอด
อืมจ้ะ
เป็นการเรียกว่า ดูเกี่ยวกับเครื่องจักรเฝ้าเครื่องจักรแล้วก็คอยระงับนั้นนี่มีตลอดมีช่างอยู่ประจำมีสามกะที่เขาดูแลอยู่บน
แสดงว่าคือถ้าเกิดคนมาทั่วไปก็จะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ค่อยเห็นว่าสำนักงานข้างล่างเป็นแบบไหนเนาะ
เออ
เอาก็ฝากความปลอดภัยทั้งหมดไว้ที่ฝ่ายช่างฝ่ายอะไรนะคะ
เดี๋ยวพี่นวดนะ
สวัสดีค่ะเอาก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
คอโทรมาแล้ว